ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Memories of Lyn กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้หลินจะมาทำ Vlog One Day with Online Learning นะคะ หนึ่งวันกับการเรียนออนไลน์ของหลินเนี่ย มีอะไรบ้าง แล้วก็จะมาแกม option มีอะไรบ้าง มี เอ่อ การเรียนเป็นยังไง หนึ่งวันนี้เรียนออนไลน์ สนุกไหม <laughs> มีสอนอะไรบ้าง ประมาณนี้ นะทุกคนเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
อันนี้เป็นคลาสเช้านะคะ คลาสแปดโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่ง วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมาเป็นพวกรีวิว on the final exam เนาะ ที่หลินชี้อยู่นี่ก็จะเป็นไมโครโฟนนะคะ อันแรก แล้วก็อันที่สองเปิดกล้อง อันที่สามเป็นการยกมือนะ ยกมือว่าเรามีคำทงคำถามอะไรหรือเปล่า วันนี้ไม่ได้เรียนอะไรมากนะทุกคน teacher เขาจะมา เอ่อ รีวิวว่า final เนี่ยจะมีอะไรบ้าง สอบอะไรบ้างประมาณนี้นะ แล้วก็การเช็คชื่อนะ เช็ค attendance นะคะทุกคน ก็จะต้องเปิดกล้องเปิดไมค์นะ สำหรับวิชานี้ ลินก็จะต้องเปิดกล้องเปิดไมค์พูดกับ teacher ทุกครั้งนะคะ เขาจะได้รู้ว่าเรายัง activate เนาะ ยังอยู่ มื้อเช้านะทุกคน วันนี้กินเป็นโอวัลตินเนาะ เป็นแก้วน้องปิกาจูด้วย ได้แถมมาจากร้านห้างสรรพสินค้านะ ซื้อของเขาครบ แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปา วันนี้ซาลาเปาไส้ครีมนะทุกคน แล้วมีแครกเกอร์อยู่ สองชิ้น เช้าๆหลินไม่ค่อยกินอะไร เพราะปกติก็คือกินก็คือมื้อเที่ยงเลย แต่ว่าวันนี้ก็กินนิดๆหน่อยๆ แม่ทำให้ ก็นี่นะคะ เขาก็จะอธิบายไฟนง final exam ของเขาอะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าเว็บมหาวิทยาลัยกัน ก็เว็บนี้จะมีชื่อว่า Blackboard นะ เดี๋ยวเราจะ search ให้ดูว่า อ่ะ มันจะต้องพิมพ์ว่า บี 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 ก็ก็คือ Blackboard นะคะ แล้วก็ เอส ที ไอ ยู ก็คือชื่อย่อของมหาวิทยาลัยนะ เอาไหม เอส ที ไอ ยู นี่ อ่ะ แล้วเราก็กดลิงก์แรกนะคะ Blackboard Stanford เสร็จแล้วเราก็ใส่รหัส username นะคะ โอเค พอเข้ามาหน้าแรกเนี่ย มันก็จะมี อ่ะ ก็จะเป็นพวก ว่ามี อ่า ปฏิทิน timetable อะไรของเขาบ้าง แล้วก็มี อันนี้เป็น library นะคะ เป็นพวกค้นหาข้อมูล insert ว่าเราจะอยากจะหาอ่านหนังสือเล่มไหน ทำพวกวิจงวิจัยอะทุกคนก็จะต้องมา search ตรงนี้ใช่ไหม แบบเหมือนเป็นห้องสมุดออนไลน์นั่นแหละ อืม ก็เดี๋ยวเลื่อนให้ดูช้าๆ นี่นะคะ ก็จะมีหมดเลยว่าเราอยากได้วิชาอะไร search อะไร แล้วก็มีประกาศ มี
มีทุกอย่างทุกคน แต่ถามว่าหลินเคยใช้ไหม เคยใช้ตอนอยู่มหาวิทยาลัยนะ แบบ onsite อะแต่ว่าออนพอออนไลน์ก็ไม่ได้เข้าเลย แล้วก็มี New e-magazine ด้วย ให้อ่านฟรีนะคะ อืม โอเค ก็จะประมาณนี้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น Student Support ก็คือ ซี เอ อี ทุกคน ซี เอ อี เนี่ยมันจะเหมือน อ่ะมันชื่อว่า Center of Academic Excellence ใช่ไหม ก็จะประมาณว่าอย่างถ้าตอนอยู่ onsite เนี่ย ก็จะเป็นห้องเลยนะ อย่างที่ทุกคนเห็น เป็นห้องแล้วก็จะมีพวกอ่ารุ่นพี่หรือว่ามีคุณครูคอยแนะนำว่าอาสอนการบ้าน มีสอนการบ้านสอนเรียนพิเศษเสริมเพิ่มซึ่งฟรี อันนี้ก็จะมีแบบพวกอีเวนต์ มีคลับ มี contact มีอ่ะอยากจะทำอะไร ติดต่อทางด้านไหน แล้วก็ my class อ่ะเอา my calendar ก่อน จะเป็นให้เรามาใส่เองว่าแต่ละเทอมแต่ละวันเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง อย่างอันเนี้ยหลินก็ทำไว้มั่วๆเมื่อเทอมที่แล้วนะ มันก็ยังไม่หมดเนี่ย ก็เนี่ยอะไรเงี้ย เราก็จะเรียน มันจะมี quiz นะ มันจะมีเอ่อเรียนตอนนี้นะ เนี่ยเห็นไหม group project นะ อันนี้เรียนนะ อันนี้ chapter อะไรแล้วนะ เป็นปฏิทินย่อยๆ ต่อไป อ่ะ my course ก็จะโชว์หมดเลยทุกคน โชว์ทุกคอร์สว่าเราเรียนอะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็เราสามารถเลือกได้มั้งว่าจะเอาวิชาไหนขึ้นขึ้นมาก่อน แต่ว่าสำหรับหลินเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลย ก็คือมันก็จะเรียงวิชาของมัน A ถึง Z ก็เป็นเนี่ย Account อันนี้เคยเรียนมาแล้วนะทุกคน อ่ะเนี่ย เออ ก็อย่างอ่าเดี๋ยวเราจะมาเข้าดูวิชา major ของเราอะเทอมนี้หลินเรียน แอล จี เอ็ม สี่สองศูนย์ นะคะ International Logistics Inter Program เห็นไหม เขาก็จะบอกว่าวิชาอะไร เป็นอินเตอร์หรือว่าเป็น bilingual หรือว่าเป็นอะไร อันเนี้ยอย่างอันเนี้ยเป็น math ใช่ไหมหลินอ่า มันจะเป็นไทยโปรแกรมก็คือ เป็นภาษาไทย ไม่ใช่เรียนภาษาไทยนะทุกคน คือตอนนั้นเราอยู่อ่าสองภาษาไง มันก็เลยจะเป็นไทยอยู่ พอเราขึ้นอินเตอร์มาปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนเป็น inter program inter program วิทยาเขตอะไรอ่ามหาวิทยาลัยหลินเนี่ยมีสามวิทยาเขตนะทุกคน ก็มีหัวหินใช่ไหม เป็นไทย ไทย bilingual เออ แล้วก็สองคือรามานายพระรามเก้าก็คือที่หลินเรียนอยู่ตอนนี้ ส่วนอีกที่จะเป็นของพี่ๆปอโทนะคะ อยู่ตรงอโศกก็จะมีแค่ปอโท อ่ะ อันนี้ก็ Rama Nine Campus แล้วก็ weekday เรียน สิบสาม week ต่อเทอม อันนี้เทอมอะไร เราเราเรียนเทอมที่เท่าไหร่ เทอมหนึ่งของปี สองพันยี่สิบเอ็ด section อะไร section class ไหน section หนึ่ง section สี่ เห็นไหมทุกคน อ่ะ อย่างอันนี้ อ่ะ Rama Nine week week เท่าไหร่ เรียน week เรียนทั้งหมดกี่ week ก็คือ สิบสาม week นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้อ่ะเทอมที่ สองพันยี่สิบ section หนึ่ง ก็คืออันนี้เรียนเมื่อเทอมที่แล้วนะ เทอม three ใครอยากจะรู้ระบบว่าเรียนหลินเรียนเอ่อกี่เทอมต่อปีเรียนหน่วยกิตเท่าไหร่มีอธิบายไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้ ก็นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเข้า สี่สองศูนย์ ให้ดู โอเค เข้ามาก็จะมี มีอ่า นี่เลย เป็น Course Home Page Syllabus Discussion Board แล้วก็มีแต่ละ week สิบสอง week ใช่ไหม Final อ่า week ที่ สิบสองเนี่ยจะเป็น week Final Exam นะคะ ก็คือ week หก จะเป็น Midterm แล้วก็ week สิบสอง จะเป็น Final ไหนเรามาดูเกรด บาง อ่า บาง teacher ก็จะมีแบบเป็นเกรดขึ้นมาหมดเลย อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยหลินได้ midterm สิบเจ็ดเต็มยี่สิบ attendance หนึ่งร้อย attendance ก็คือเช็คชื่อนะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราจะมาลอง Blackboard Collaborate Blackboard Collaborate หรือว่าบางคนจะเขียนแล้วแต่อาจารย์อีกทีอาจารย์จะชอบเขียน Blackboard Collaborate เอยหรือว่า Online Classroom อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็จะกดเข้าไป Blackboard อย่างบางวิชาเนี่ยก็จะมีเขาก็จะแยกเป็น week เป็น week ตรงนี้นะ แต่ว่าบางบางวิชาบางอาจารย์ก็จะเป็นลิงก์เดียวให้กดเข้าไปเลยอะมันจะมี Join Classroom Join Classroom เนาะอืมแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง อนุญาต โอเค อ่ะ อันนี้มันจะเป็นคลาสที่ไม่มีใครเข้านะทุกคน เพราะยังไม่ถึงเวลาเรียน แล้วก็หลินจะมาแค่มาสาธิตว่าเออมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอ่ะ อันนี้ก็อย่างที่พูดไปนะ ที่พูดไปก่อนหน้าก็มีไมค์ใช่ไหม มีกล้อง มียกมือถาม อ่ะเนี่ยยกมือ พอยกมือแล้วมันก็จะมาโชว์ตรงนี้ ว่าเรามีคำถามนะ teacher โอเค ยกมือลง ก็จะโชว์ว่ามีผู้ร่วมบรรยายกี่คน อันนี้จะเป็นการแชร์นะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีอ่ามี advisor มีอาจารย์เข้ามาก็เขาก็จะมีให้แชร์ว่าบางทีเขาก็จะ move เราขึ้นไปเป็นอ่าเป็นเป็นเหมือนแชร์เนื้อหา อืม อ่ะนี่ก็จะเป็นเล็กน้อย นี่ก็จะมีแชททุกคนใช่ไหม แชททุกคน แล้วก็บางทีมีเพื่อนเข้ามาเราก็ทำเป็นแชทแยกกับเพื่อนได้ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพวกนี่
สรุปแล้วมันถ้าเกิดว่าถึงเวลาเรียนจริงๆก็จะมี พวกไอคอนมีให้เขียนมีอะไรอย่างนี้อยู่ทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือหลินเข้ามาคนเดียวไงมันก็เลยยังไม่มีอะไร ก็นั่นแหละ โอเคค่ะทุกคนและนั่นก็คือ One Day Vlog ของหลินนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากวันๆก็เนี่ยเรียนแล้วก็ ทำอะไรจุกจิกจุกจิกเนี่ยโอเค ใครชอบไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับใครอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไร เอ่ออยากจะให้รีวิวอะไรทำอะไร คอมเมนต์บอกได้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย